ส่วนครม.วันนี้ครับนายกให้สัมภาษณ์หลังการประชุมครม.ที่ประชุมครม.เห็นชอบตามที่สำนักปลัดสำนักนายกเสนอให้กำหนดการไหว้เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ รองโฆษกคุณคารมพลพรกลางเนี่ยให้รายละเอียดเพิ่ม เห็นชอบการกำหนดสัญลักษณ์ประจำชาติไทยและภาพสัญลักษณ์ประจำชาติไทยได้แก่ ช้างไทย
ค่ะ
ดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณบ้านผม
อือฮึ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือศาลาไทย
ค่ะ
อันนี้คือ ภาพสัญลักษณ์ประจำชาติไทยแล้วให้ปลากัด เป็นสัตว์น้ำประจำชาติ เนี่ยให้นาคเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์ในตำนาน
ค่ะ
นะทีนี้ล่าสุดวันนี้ก็คือเห็นชอบการไหว้ เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทการทักทายและแสดงความเคารพแบบไทย
อื
ไหนคุณมิวลองไหว้สิเป็นตัวอย่าง
ม
อืม
อา สวยไหม
พอได้ไหมฮะพอเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไหมนะส่วนปลากัดนะเป็นสัตว์น้ำประจำชาติอันนั้นเคยเห็นชอบมาก่อนหน้านี้แหละนะแล้วก็ดอกราชพฤกษ์ดอกคูณแล้วก็ศาลาไทย
พอได้ <laughs> ค่ะ
นะอันนี้คือเอกลักษณ์ประจำชาติไทยล่าสุดก็คือการไหว้ในหมวดของการทักทาย
แต่น่าภูมิใจนะคะ
แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยจำนวนหนึ่งนะไม่ค่อยไหว้นะเวลาทักทายสวัสดีครับเนี่ย
อืม พี่หนุ่มหวัดดี
เออเออนี่แหละนี่สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี คือจริงๆไหว้เนี่ยมันก็น่ารักดีนะ
<laughs>
เออเราเจอผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผมก็ไหว้นะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รู้จักก็ไหว้
อา ค่ะ
มือไม้อ่อน
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ครม.เนี่ยเห็นชอบวันนี้นะ
ค่ะ